เต้าแล้วโชคบ่ดีถึกน้อยหั้นนะโชคบ่ดีนะถึกหลายใครอยู่ <laughs> บ่แม่นแนวนั้นเนาะความหมายคือเขาเจ้าว่าถึกหลายถึกน้อยเขาเจ้าก็ถือว่ามันมันเป็นโชคที่บ่ดี สบายดีตอนเช้าทุกคนเนาะสบายดีตอนเช้าที่ล้องชาน มื้อนี้บ้านน้องอูนี่เต็มไปด้วยน้ำหมอกเต็มไปด้วยฝนเนาะทุกคนเบิ่งเต็มหมดเลยเบิ่ง มื้อนี้ฝนหากะเซาตกเนาะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งเนาะน้องอูกับแม่กำลังจะ น้องอูอีแม่ไปเอาฟืนให้น้องอูเดี๋ยวน้องอูสิมานึ่งข้าวและใส่บาตรตอนเช้าทุกคนนี่ สวัสดีตอนเช้าอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนสบายดีตอนเช้าที่ล้องชาน วันนี้มาพบกับน้องอูอีกแล้วพบกับช่องน้องอูล้องชานวันนี้น้องอูสิ นึ่งข้าวใส่บาตรเนาะเดี๋ยวจักหน่อยเด้ออ่าน้องอูสิไปนึ่งข้าวถ้าอีแม่เอาฟืนมาแล้วน้องอูสิไปนึ่งข้าวบ้านน้องอูมื้อนี้ฝนตกทุกคนตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสององศาเนาะอากาศค่อนข้างเย็นเลยแหละ อ่าแต่ว่าบ่จำเป็นต้องนุ่งเสื้อกันหนาวก็ได้ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งเนาะว่าไก่กำลังกระเตยกระตากน้องอูต้องได้เฮ็ดเวียกเฮือนละเกี่ยมจักหน่อยเดี๋ยวสิได้อ่าใส่บาตรเนาะใส่บาตรตอนเช้า อ่ะเราไปเจอกันตอนน้องอูนึ่งข้าวเกี่ยมเครื่องใส่บาตรนี่เนาะนี่คือเครื่องน้องอูที่ใส่บาตรก็มี อ่าแอปข้าวเออมีข้าวไม่แอปข้าว <laughs> มีโอวัลตินมีกาแฟมีมี่มีขนม โทรศัพท์นี่บ่ได้ใส่ทุกคน เอาไว้นี่ อันนี้เป็นน้ำมันนี่แม่ แม่ทำอะไร หายทาน ตอนนี้ยังบ่มี จักน้อยผู้แหละพระเพิ่นค่อยลงมาเนาะ ฝนตกหามื้อแลงนี้หากฝนตกมื้อแลงเมื่อคืนนี้เอ่ยมื้อมื้อแลง หากกะเซา นี่อีแม่หายทาน อันนี้ถุงห้าพันกีบบ่ทุกคน ขายถุงห้าพันกีบ มื้อนี้เราตื่นเช้าใส่ บาตรเฮ็ดบุญเนาะ มื้อนี้หวยออกเด้อทุกคนมื้อนี้นะ วันที่สิบหกนะน้องอูขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ <laughs> ผู้ใดซื้อเลขขอให้ถูกให้หมาน ผู้ใดบ่ซื้อก็ขอให้มีความสุขกับเวียกที่เฮ็ด <laughs> โอ้น้องอูสิพาทุกคนไปเบิ่ง อัน ไก่น้อยน้องอูแตกแล้ว เปียกหมดเลยทุกคนเห็นบ่ นี่ นี่แตกละ เอ๊ะติ้ว อันนี้เป็นไข่ห้วน ที่อันมันบ่แตกแล้วแม่น้องอูเอามาต้มกิน น้องอูกับแม่ว่าจะอ่าน จะถางสวนตัวนี้เฮ็ดสวนเนาะแต่ว่าฝนพัดมื้อนี้พัดมาตกน้องอูว่าสิกับแม่สิถางตอนเช้านี่ นี่ เมื่ออูเมื่อลองเมื่อเว้นเมื่อลองเสเมื่ออันเมื่อเขียนโบทชุดนั้นละ หกแหงเลยขึ้นตึบเลย น้องอูสิเฮ็ดสวนใหม่หมดนี่ ยามเช้าที่ล้องซานเนาะ หมอกยังบ่หมดปานนี้ทุกคนที่น้องอูถ่ายแต่น้องอูถ่ายมื้อเช้านี่เต็มเลยเนาะปานนี้ยังบ่หมดปานนี้ เดี๋ยวเราไปใส่บาตรกันอันนี้เป็นมากมากอันนั้นเนาะ เสาวรสแม่นบ่ ภาษาไทยเอิ้นเสาวรสบ่ภาษาบ้านน้องอูเอิ้นมักนอด มักนอดใบมันก็กินได้ทุกคนใบมันแกงใส่ปลาแซ่บสุด นี่ เดี๋ยวน้องอูสิท้าพระมาก่อนแล้วน้องอูก็จะใส่บาตรเฮ็ดบุญเนาะ น้องอูบ่ได้ใส่ทุกมื้อทุกคนบางมื้อก็ใส่บางมื้อก็บ่ใส่ส่วนหลายจะบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปดอก มื้อใส่ก็ได้ แล้วมื้อนี้สิมาถ่ายคลิป ห้าพัน อีเมียซื้อเป่านึงเขาเดี๋ยวนี้ เป่าหนึ่งสามสิบ ร้อยบาทเป่านี้ร้อยบาทสามสิบพัน อันนี้แม่เลี้ยงเป็ดน้อยนะแก๊บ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  เมื่อคืนนี้น้องอู้เบิ่งคลิปไอแอนแน่เนาะ ไอแอนแน่เลี้ยงเต่าตอนน้องอู้เห็นแต่ตอนไอแอนแน่เอามาตอนนั้นเบิ่งคลิปนั้นแล้วก็บ่ได้เบิ่งเลยแล้วเมื่อคืนนี้ เห็นคลิปนั้น มีการตั้งชื่ออีกเด้ แตงโมส้มโอ
เป็นตะแพง
ไอแน่แทนอีฮูอีแม่ฮูบอกไอแน่แทนตัวเองว่าพ่อพ่ออีกเด้ กินตรงนี้ลูกเดี๋ยวพ่อไปก่อนมันว่า มีการเอาเต้ามาเห็นลูก
จักหน่อยตกน้ำนั่นกลัวซอกบ่เห็น
เออตกน้ำกลัวซอกเว้นไปเลยได้ได้ มีการแทนตัวเองว่าพ่อพ่ออีกโอ้ยแต่หัว เมื่อคืนนี้น้องอูฝันเห็นไอ้แน่กับไอ้แป้งเมื่อคืนว่าเขาไอ้แป้งกับไอ้แน่หันมาบ้านน้องอูว่าซัน น้องอูก็พาเขาเจ้าไปถ่ายคลิป หลังจากไปถ่ายคลิปแล้วบ่มีรถกลับบัดนี้ คือตลอดนะบ่มีรถกลับนี่ <laughs> ฝันนะบ่มีรถกลับแล้วน้องอูว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวน้องอูพากลับ น้องอูเอารถถีบไปแหละ ซ้อนไอ้แน่กับไอ้แป้งไอ้แป้งขึ้นก่อนไอ้แน่ซ้อนแล้วน้องอูถีบว่าซัน <laughs> ฝันโอ้ออกเลขกันเดี๋ยวเนาะ <laughs> อู้ชิบออกเลขเต้าใช่ปะ เนาะ แต่ว่าคนลาวนี่เขาเจ้าถือเด้ถือเลขเต้านี่ คนคนลาวเขาเจ้าถือเขาเจ้าถือว่าถ้าถือเลขเต้าแล้วโชคบ่ดีถึกน้อยนะโชคบ่ดีนะถึกหลายใครอยู่ <laughs> บ่แม่นแนวนั้นเนาะความหมายคือเขาเจ้าว่าถึกหลายถึกน้อยเขาเจ้าก็ถือว่ามันมันเป็นโชคที่บ่ดีนะถึกเลขเต้าคนลาวเขาเจ้าถือแนวนั้นแต่สำหรับน้องอู้คันถ้าถึกน้อยนี่บ่ดีถึกหลายนี่โอเคอยู่ <laughs> <laughs> ว่าพื้นเลข <laughs> ช่วงนี้เมื่อนั้นน้องอูถึกเลขทุกคนแต่ว่าน้องอูบ่ได้ถ่ายคลิปลงเนาะเมื่อน้องอูถึกเลขอยู่เจ็ดสิบพันกีบ ถึกเลขอันเดอว่าเมื่อนั้นถึกเลขนกอินถึกเลขนาคน้ำ
เลขเก้าสิบ
อืมถึกเลขเก้าถึกอันเก้าศูนย์เพราะว่า น้องอูฝันเห็นพญานาคน้องอูขี่เรือกับแม่ว่าซั่นขี่เรือแล้วเห็นพญานาคมันลอยลอยลอยอยู่ข้างเรือน้องอูน้องอูย้านแท้ย้านว่าแล้วแม่ว่าบ่ต้องย้านว่าสิแล้วน้องอูซื้อซื้อเลขนาคน้ำเนาะถ้าคนลาวเนี่ยถ้าแบบว่าฝันเห็นอ่ะฝันเห็นพญานาคอันนึงหั้นนะต้องซื้อเป็นเลขนาคน้ำบ่หรือว่านาคนาคอันเป็นพวกเลขนาคน้ำเลขปลาใหญ่เลขอันนึงสินะน้องอูเลยซื้อเลขนาคน้ำเลยถูก เจ็ดสิบพันกีบ ใส่นี่ค่าบัตรก็บ่พอ <laughs> เจ็ดสิบพันกีบกะร้อยกว่าบาท <laughs> เป็นบ่ หกหกสิบพัน
สองร้อย
นี่ เออไม่ได้ไม่ได้
นางอู้เสียง
สองร้อยปลายสองร้อยสองร้อยอ่า สองร้อยสี่สิบบาท ถึกสองร้อยสี่สิบบาท ตอนแล้วนี่อันถึกเลขลาวอันนะฮัน ถึกอยู่อ่าสองร้อยบาทหกสิบบาท <laughs> เดี๋ยวถ้าพระมาเลยเนาะเดี๋ยวถ้าพระมาแล้วเขาใส่บาตรนำกันโอ้สีงามขนาดมือเซาไง งามงาม นี่คือเครื่องใส่บาตรแล้วเราก็มีด้วยกันสองคน <laughs> ป้าดาวเอาหน่อยใส่
เอาสมนอกับ
เออผู้ใดเห็นสมนอ
อาซี
มัดอีก <laughs> ป้าดาว จากน้อยพุติจิมาเนาะ แก่นเนาะอาจี
น้ำหมอ
น้องหมอโอ้กาหรอ
อามา
ฟิว เดี๋ยวท่าพระมาก่อน ป้าดาวนี่ใส่ทุกมือแม่นบ่
ทุกมื้อ
บุยมือเดียวบ่ใส่เลย
บ่มีเหลือใส่ตลอด
ใส่ตลอด
ตักบาตรทำบุญนี่บ่มีมื้อ ต้องได้ทำซุมื้อ
นี่ทุกคนน้องอูกะได้อ่า ตักบาตรแล้วล่ะเนาะใส่บาตรแล้วล่ะไอ้น้องอูกะสิไปตลาดให้แม่ก่อนเพราะว่ามื้อเช้านี้อ่าคาเฮ็ดเวียกใส่บาตรเลยก็เลยบ่ได้ไปเนาะบัดนี้น้องอูสิออกไปตลาดให้แม่ก่อนคลิปนี้น้องอูก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูหน่อยเด้อไว้ติดตามช่องน้องอูได้ว่าน้องอูจะเฮ็ดคลิปหยังนี่เบิ่งบรรยากาศยามเช้ายังหมอกบ่หมดเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังเจ็ดโมงครึ่งแล้วหมอกยังบ่หมดเบิ่งไหมทุกคน ยังเต็มอยู่เลยมึงไหม เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิปิดเพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูเด้อบ๊ายบาย